หัวเข่าย่า
เบิ่งเอาเพื่อนกัน เบิ่งเอาเพื่อนกัน
แม่หอมหอมกันเนอะ
เพื่อนกัน
จับย่าดีๆนะ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
คุณน่ะทำใส่อีกทวดดู โอ้ย ย่าย่า
หนูไปอยู่ข้างหลังรอรับแต่อ่ารอรับเอาลงแล้ว
มันจะแดงอ่ะพอแล้วเหงื่อเยอะแล้วเดี๋ยวอาบน้ำพอแล้วย่าเหนื่อยแล้ว ใส่รองเท้าย่าย่าเหนื่อยแล้วใส่รองเท้าไว้เดี๋ยวย่าเหนื่อย พักพักก่อนพักก่อน พักกินน้ำอ่ะกินน้ำก่อน
กินน้ำก่อน
อ่ะ อ่ะกินน้ำก่อนโอ้ย่าเหนื่อย ไปที่กินน้ำก่อนนะ ไม่หิว
โอ้ เราแบ่งให้รู้จักแบ่งเอ้า อะไรอย่างเงี้ยโอ้
เออเออ